สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสงครามรัสเซียและยูเครนนำมาพูดคุยกันต่อนะฮะหลังจากนี้ก็ห่างหายกันไปนาน เมื่อไม่นานมานี้ท่านผู้ชมหน่วยข่าวกรองของยูเครนโดยเฉพาะทางด้านของพลโทบูดานอฟ ได้มีการออกมาเปิดเผยว่า พวกเขาประสบความสำเร็จ ในการที่จะสอยเครื่องบินขับไล่ซูสามสิบของรัสเซียร่วงถึงสองลำไฮไลท์มันก็มีอยู่ว่าการสอยนั้นมันมาจากอาวุธที่ผลิตในอเมริกานั่นก็คือมิสไซล์ เอ ไอ เอ็ม เก้า ครับแต่ว่าแท่นปล่อยท่านผู้ชมมันไม่ได้มาจากเครื่องบินนะครับแต่มันมาจาก ยาน ยู เอส วี ก็คือยานผิวน้ำไร้คนขับ มีการติดตั้งมิสไซล์ แบบนี้ฮะแล้วก็ทำการสอยเครื่องบินแบบซูสามสิบ ที่ถูกใช้งานในแถบของทะเลดำร่วง เหตุการณ์นี้ก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกครับที่ยาน ยู เอส วี นั้นสามารถสอยเครื่องบินขับไล่ซูสามสิบ ของรัสเซียตกแล้วก็ถูกสอยจากมิสไซล์ เอ ไอ เอ็ม เก้า ที่ผลิตในอเมริกา สำนักงานข่าวกรองกลาโหมยูเครนหรือว่า จี ยู อาร์ เนี่ยนะครับได้มีการประกาศว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการที่จะสอยเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ซูสามสิบแฟรงเคอร์ตกถึงสองลำ ด้วยมิสไซล์อากาศสู่อากาศเป็นรุ่นที่มีระบบนำวิถีก็คือ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder นำมาติดตั้งในยานผิวน้ำไร้คนขับที่มีชื่อว่ามากูราเจ็ดฮะเรื่องนี้ก็ได้รับการเปิดเผยที่มาจากหัวหน้าหน่วยข่าวกรองพลโทโบนานอฟแต่ว่าสื่อตะวันตกไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดก็เป็นการกล่าวอ้างว่า มันเป็นการกระทำที่สำเร็จแล้วก็เป็นครั้งแรกครับ ทีนี้เหตุการณ์ดังกล่าวมันก็เกิดขึ้นในแถบของเทเลดัมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครับพลโทโบนานอฟ ได้มีการให้รายละเอียดว่าก่อนหน้านั้นนะครับเครื่องบินแบบซูสามสิบแฟรงเคอร์นั้นก็ถูกสอยร่วง แต่ว่าการถูกสอยร่วงดังกล่าวนั้นมันมาจากมิสไซล์อากาศสู่อากาศในพิสัยใกล้ ก็คือรุ่น อาร์ เจ็ดสิบสาม นาโต้เรียกว่า เอ เอ สิบเอ็ด Archer มีการนำทางด้วยระบบอินฟราเรดดัดแปลงมา แต่ว่าเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยได้มีการถูกเผยแพร่โดยสื่อโซเชียลมีเดีย ก็จะแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่แฟรงเคอร์นั้น ถูกสอยร่วงเป็นเป้าหมายแรก ซึ่งมันก็มีเรื่องของวิดีโอนะครับเผยแพร่ไปตามโซเชียลมีเดีย ก็ต้องการแสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ที่เครื่องบินแบบแฟรงเคอร์นั้นกำลังตกเป็นเป้าหมายแรก บูนานอฟกล่าวว่าไม่มีวิดีโอ แล้วก็รูปภาพสำหรับเหตุการณ์ครั้งที่สองฮะ ครั้งที่สองก็เป็นเหตุการณ์ที่เรือมากูราเจ็ดเนี่ยนะครับ ไปทำการสอยเครื่องบินแบบซูสามสิบแฟรงเคอร์ร่วง แต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็มีการบรรยายเอาไว้ว่า ในวันนั้นนะครับ มันมีการส่งยาน ยู เอส วี มากูราเจ็ดเนี่ยจำนวนถึงสามลำ แต่ว่ามีสองลำนะครับที่แล่นเข้าไปโจมตีเครื่องบินขับไล่ซูสามสิบของรัสเซีย ทางด้านของพลโทบูนานอฟก็ได้มีการกล่าวว่า ยาน ยู เอส วี มากูราเจ็ดนั้นได้กลายเป็นระบบป้องกันภัยอากาศ ในแถบของทะเลดำไปแล้วครับ บูนานอฟนั้นได้มีการพูดถึงว่านักบินซูสามสิบลำแรกครับรอดชีวิต แล้วก็ถูกเรือของพลเรือนนะครับเข้าช่วยเหลือได้ทันในแถบของทะเลดำ แต่ท่านผู้ชมฮะ รายงานที่มาจากเครื่องบินลำที่สองนะครับ ไม่น่าจะรอดฮะ น่าจะดับไป นี่ก็ถือว่าไม่ได้เป็นครั้งแรกครับที่ยูเครนนั้นมีการอ้างว่าสามารถสอยเครื่องบินขับไล่ของรัสเซียตกที่มาจากพวกยาน ยู เอส วี นะครับ หากว่าย้อนไปฮะในช่วงเดือนธันวาคมของปีที่ผ่านมา ยูเครนก็อ้างว่าสามารถสอยเฮลิคอปเตอร์รุ่น เอ็ม ไอ แปด ร่วงครับในแถบของทะเลดำ และมันก็มีภาพปรากฏให้เห็น แต่ว่ามาในงวดนี้ฮะกลับกลายเป็นว่า ยาน ยู เอส วี นั้นได้ทำการใช้มิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่น เอ ไอ เอ็ม เก้า ดัดแปลงมาติดตั้งบนยาน ยู เอส วี แล้วก็เข้าทำการสอยเครื่องบินของรัสเซีย ซึ่งมิสไซล์ดังกล่าวเนี่ยก็จะมีลักษณะการทำงานที่คล้ายคลึงกันกับของโซเวียตเก่านะครับก็คือรุ่น อาร์ เจ็ดสิบสาม แต่ว่าในฝั่งของอเมริกานะครับที่ยูเครนนำมาใช้งานเนี่ยก็จะเป็นรุ่น เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็ม ฮะเป็นรุ่นเก่า แต่ว่าความสามารถที่เขาต้องการจะเคลมเขาก็บอกว่ามันมีความสามารถที่พอๆกัน แล้วก็มีประสิทธิภาพที่พอๆกัน นอกเหนือจากนี้นะครับก็มีการพูดถึงมิสไซล์ตัวหนึ่ง ก็คือรุ่น เอ ไอ เอ็ม เก้า แอล มีประสิทธิภาพที่ดีกว่า แล้วก็สามารถนำมาโจมตีเป้าหมายได้ดีกว่า ซึ่งการผลิตของมันเนี่ยก็มีคุณภาพที่แตกต่างกันออกไปครับ เช่นมีการแยกแยะเป้าหมายที่ดีขึ้น ทำให้ตัวขับเคลื่อนเนี่ยลดฟันลงไป